วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทราบข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์ เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่ เลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ในฐานะที่ตอนนี้เป็นคนนอกแล้ว ก็อยากจะนำเสนอไปยังพรรคประชาธิปัตย์ อยากจะให้รีบประชุมใหญ่สามัญ เพื่อ คัดเลือก หัวหน้าพรรคคนใหม่โดยเร็วที่สุด ไม่ต้องรอถึงเดือนตุลาคม ปลายเดือนนี้ ก็เรียกประชุมได้ ถ้าได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เร็วเมื่อไหร่ก็จะเป็นผลดี กับพรรคประชาธิปัตย์ มากเท่านั้น เพราะจะได้เตรียมตัวเข้าสู่ การเลือกตั้ง ครั้งใหม่ นั่นก็คือเลือกตั้งสสหลังจากมีการยุบสภาแล้ว และสภาชุดนี้อยู่ไม่เกินสี่เดือนอย่างแน่นอน อย่างไรก็รู้ธงอยู่แล้ว ว่าจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ ก็ควรที่จะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้เตรียมตัว เตรียมพร้อม นำพรรคเข้าสู่การแข่งขันในการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นภายในสี่เดือนนี้ ฝากไว้ในฐานะที่ เป็นศิษย์เก่าประชาธิปัตย์ ตอนนี้เป็นนักวิเคราะห์การเมืองทั่วไป ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์แล้ว จึงขอเสนอในฐานะที่เป็นคนนอก และในฐานะผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองครับ